ขออนุญาตแปะคอมเมนต์ปักหมุดไว้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับ สวัสดีพี่น้อง เอาวัฒมีคน
6 คนแล้วครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนเลยนะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ มื้อนี้มากับ อีหลาน้อยสาวสำน้อยสดอ้อยต้อย ผู้บ่าวสำน้อยกับบ่มี เห็นบ่ ค่ะกับน้องอาอายสกุณาพรครับ ทักทายพี่น้องนะครับ พี่น้องทั้งอยู่ในประเทศและก็พี่น้องต่างประเทศนะครับมื้อนี้ก็สิมา
เห็นปักเห็นปักหมุดยัง
ในธีมของ สงกรานต์ย้อนหลังครับพี่น้องครับ
ไม่เป็นไร
สงกรานต์ย้อนหลังอันนี้ก็สิมาแบบว่าเป็นนางนพมาศสงกรานต์ ยิ้มได้เป็นอย่างลูก ยิ้มได้เป็นอย่าง พอบอกแล้วว่าให้นอน ว่านอนเบิ่งแต่หนัง สวัสดีแฟนๆทั้ง
ใช่ใช่
536 คนครับวันนี้มาไล่โดนเติบแล้วเด้อ
ใช่ครับผม
นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืม กดแชร์นะครับ
แชร์แล้วใช่ไหมครับแต่ไม่เห็น
คอมเมนต์มึงลูก ชุดสวยมากเลยค่ะสุดยอดเลยจ้ะพ่อ อาอายน่ารักจังเลยน้องอายน่ารักมากแชร์แล้วครับ สวัสดีครับพ่อจ๋าลูกจ๋าสวัสดีครับว่าวาอยู่
ไม่เห็น
ลูกเห็นอีหลีตอนนั้น
สุดแล้วแค่นี้เพราะว่าข้างหลังมันอยู่เป็นสี
แตงโมไหม
ข้างหลังค่ะ
ป่าบักแตงโมนะครับ บักแตงโมไล่เม็ด สวัสดีทุกคนเลยนะครับน้องอายน่ารักครับแชร์แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ปอนนะครับสวัสดี ภาษาอังกฤษนะครับทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักมากค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ พ่อหล่อลูกน่ารักวสันว่า แชร์ให้แล้วค่ะ พ่อลูกตาหักแท้แชร์แล้วครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> อีหลามังกล่องอะไรได้พอสิอ่านให้ ครับ อีหลาทักทายแม่ๆดู เอาทักทายว่าเป็นจังไหนสวัสดีจ้าแม่แม่สวัสดีแม่แม่ทุกคนค่ะ เสียงที่ต้องตอนว่าอยู่ในห้องเห็นไหมลูก สวัสดีจ้าแม่แม่เอามาไปต่อ สวัสดีครับลูกจ๋าอาอายน่ารักจังครับน่ารักมากครับแชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ พ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักครับ
เดี๋ยวเข้าของแม็กได้
อยู่ใกล้ๆก็จะไปเบิ่งอยู่นะคะแต่อยู่ระยองพี่น้องกระจ้างได้ไปยังอยู่ทางระยองก็ได้มุผมก็ไปได้อยู่ที่เห็นว่ากระเด พี่อาอายว่าสันว่า แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วครับทรงผมคือตาหักเถนอบัดนี้ ขอบคุณครับ
เมียนที่จริงยังไง
พ่อจ๋า โอ้ยอ่านบ่ทันเด้อบัดนี้
ไหน
ครับมื้อนี้นี่บ่ได้มาแต่สองคนพ่อกับลูกเด้อครับพี่น้องครับพอเฮาก็ยังมากับ เน็ตไอดอลนะครับผมหรือว่าพี่น้องอาจจะเคยเห็นในข่าวนะครับผมเป็นออกข่าวดูดู <laughs> นะครับผมเชิญพี่นุ้ยเลยครับนะครับผมสวัสดีครับพี่นุ้ยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คือเป็นทางการมันออกรายการประมาณนี้ นะครับ
เอา กระแต่งตัวมาเป็นอันเพียงก็นั่งถ่ายทันเจ้าคุณ
เป็นว่าครับ <laughs> ข่าวต่างใต้พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ เอาสาวหนุ่ยบอกซอยนุสกรเนี่ย
ค่ะ
ผักเลยค่ะ
เอา
เอ้า
โอ้
ค่ะ
นี่ก็
ตื่นเต้นเด้
ตื่นเต้นป่ะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ผักนะใช่ไหม
ตื่นซื่อๆว่าต้องเต้นกันเลยมันสิฮ้อนก็เขาเลยครับตอนนี้
ตื่นเต้น ค่ะ
ตอนที่มันมีนะคะ
ตื่นเต้นเด้
ครับ
ค่ะ
ใช้เฟซ
พ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักจังเลยครับ ชลบุรีค่ะสวัสดีพี่น้องชลบุรีนะครับพี่น้องทั่วประเทศนะครับพี่น้องทุกๆจังหวัดที่เขามาชมในตอนนี้นะครับ ชลบุรีค่ะชลบุรีค่ะรักอาอายค่ะขอบคุณครับขอบคุณที่เอ็นดูอีหลาหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับผม
ขอส่งมาอีกรอบหนึ่ง
รักอาอาย กรุงเทพจ้ากรุงเทพเป็นจังไงพี่น้องฝนตกปะครับ ฮ้อนเอ้าปะครับเป็นไงครับ อันกรุงเทพฮ้อนคืออุดรปะครับตอนนี้อุดรนี่ฮ้อนแบบชนิดที่ว่า เอาไข่ดาวไปทอดด้วยกลางถนนได้เลยนะครับพี่หนุ่ยเป็นคนที่จังหวัดใดครับ
อยู่สกลนครจ้ะ
อ๋ออยู่สกลนคร
ส่งมาแล้วครับ
บ้านใดครับ
อยู่อำเภอสว่างบ้านดอนยะนางจ้ะ
อ๋ออำเภอสว่างบ้านดอนยานาง
ค่ะตำบลทรายมูล
ตำบลทรายมูล
อำเภอสว่างแดนดินจ้ะ
อำเภอสว่างแดนดินฮ้อนปะครับ
ฮ้อนค่ะฮ้อนค่ะ
ฮ้อนครับ
อืม
เวลาถ่ายคลิปทีละ10 นาที15 นาทีนี่ถ่ายอยู่จังไดครับคืออดได้
อุ้ยอย่าว่า 10 นาที15 นาทีกว่าจะได้แต่ละคลิปหนึ่ง
ครับ
ใช้เวลาโดนค่ะจ้ะ
ครับผม
โดนค่ะ
ใช้เวลาโดน
เป็นฟิล์มกันเสือกเลยมองไม่เห็น
<coughs> ฝากพี่น้องติดตามนะครับเพจพี่หนุ่ยน้ำไมเดอร์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำเพจหรือยังครับ
ค่ะเพจเกี่ยวกับอาหารอีสาน
เครื่อง ไม่ได้
วิถีชีวิตชาวอีสานนะคะและก็เอกลักษณ์ความเป็นสาวอีสานค่ะ
โอเค
ครับได้ยินข่าวว่ามื้อนี้นี่
แล้วเราก็ขอเขา ว่า
สิมาเฮ็ดอาหารให้นกพงศกรกับน้องอาอายกินอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเตรียมมาแล้วเด้
ให้พิมพ์ G1 G2
เตรียมแล้วบ่ครับ
แม่นค่ะถ้าคนที่ติดตามสาวนุ้ยแฟนเพจหรือว่าพรพันธ์สาวอีสานก็สิเห็นว่านุ้ยมักเฮ็ดปลาคอใหญ่แม่นบ่ก็เตรียมมาต้มปลาคอใหญ่ให้นกพงศกรกับน้องอาอายกินได้
ครับ ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าโตซ้ำน้องอาอายนี่
แม่นค่ะตกอุ้ยใหญ่
อีหลีเด้อลูกบ่ได้เว้าเล่นเด้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ค่ะ
ใหญ่อีหลี เอาใส่ออกไปครับ
โอ๊ยยังบ่ทันเป็นหยังอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นยังลอยอยู่เดี๋ยวนี้
เพราะผมมักกินไส้ปลาคอนะ
อ๋อโอเคค่ะ
แมนครับ
โอ๊ยมื้อหน้าซื้อแต่ไส้บ่ซื้อตัวเนาะซั้นเนาะ
ใส่ปลาคอ ขนมเส้นก็กิน
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็อาหารที่โซเดียมหลายนี่ก็กิน
อืม
โดยเฉพาะหมากระทุ
หมูกระทะ
มักกินมักกินแม่นบ่
มักกินครับ
อืม
มักกินอาหารที่มันกินแล้ว อ้วน
จ้ะ
กินแล้วบวมเร็ว นะครับ เวลาเขาเจ้าเอาอาหารมาฝากอาอายหลังเวทีนี่ บ่ฮอดลูกจักเที่ย
อ๋อค่ะ
พ่อมีแต่ร้อยกินของหนู
เอ้าคันว่ากินเก่งปานนี้เป็นหยังคือจั่งผู้จบผู้งาม
<laughs>
ก็คือจั่งแบบหุ่นยังแบบเพรียวอยู่ซั้นนะ
อันหมายถึงผมคือลูก
<laughs> หมายถึงพระเอกนกพงศกรนี่ล่ะค่ะ
ครับว่าตอนนี้ก็มีตัวซอยครับแม่นเขามีตัวซอยเขามีแนวบำรุงนะครับเห็นว่ากินจุกกินจิกเห็นว่ากินได้กินดีนะครับเห็นว่ากินจังซี่กับเขาห้องน้ำน้ำมูอยู่นี่ว่าครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม บ่ค่ะ
เพราะไม่ว่ากินไปแล้วว่าเข้าห้องน้ำจังเที่ยดอกมันก็หาทางออกบ่ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือ
มีตัวซอยดีๆว่าซั่นเถาะ
มีตัวซอยดีๆพี่น้องก็รู้แน่ละล่ะที่กำลังเบิ่งอยู่1,700คนนี่ว่ามันมามันแต่งตัวมันเอครับวันนี้มันบ่ได้มาดีดอกมื้อนี้
โอ้ <laughs> เจ้าคือบอกแต่อยากหัวได้เองคักวะเนี่ย
เอตอนนั้นปกติผมกับลูกไลฟ์สดบ่ได้แต่งปานนี้ดิ
บ่โอ้ยมื้อนี้
แม่น เบิ่งลูกนั่งบิดหน้าบิดหลังอยู่นี่เขาบ่เคยชินปกติแล้วเขาแบบบ่ได้แต่งหน้าไลฟ์ครับแม่นมีแต่แต่งหน้าขึ้นเวที
บ่ แม่นบ่ค่ะ ป๊าดมื้อนี้เจ้ากับปานท่านเจ้าคุณเนาะ
แม่นครับ ตอนนี้ ท่านเจ้าคุณก็สิเป็นแนวใหม่แล้วดิครับ
เป็นจั่งใดคะ
หันใจบ่อิ่ม
บ่
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน จักว่าหาหยังมาใส่ให้กันดอกอ้างแต่ว่าเป็นไปร้านเสริมสวย บ่มีแนวแต่งไปจังบ่แต่งให้เจ้าของพุ่น
อืม อืม
มึงแม่เพิ่นเอให้หลานเพิ่นจะว่าใส่อีหยังให้บ่ได้ดิเข้ากล้องต้องจังซั่นมาไลฟ์สดอยู่ร้านต้องจังซี่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แม่น
โอ๊ยก็จั่งว่าเพิ่นให้ใส่ซิ่นเพิ่นงามงามค่ะ
แม่นครับ
ค่ะได้ใส่ชุดงามเพิ่น
แต่ว่ามีคนมาอ่านคอมเมนต์แล้วคือสิดีครับเนาะ
โอ้ย
อีหลีดิ
เออมันหยัง <laughs> หลาง่วงนอนบ่ล่ะ
สิบ่ได้ใส่เยียเกียนอ่านคอมเมนต์ให้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เออเนาะอืม
น้องน่ารักมากเลยนะคะ
มันเห็น FC
รัก
สิสิ
บอกว่าน้องคือเรียบร้อย
พ่อรักลูก
สิแม่นน้องผู้นี้ค่ะ
แท้
โอ้ครับทักทายพี่น้องอัน ชาวเมืองลาวพร้อมนะครับพี่น้องสปป.ลาวด้วยครับเด้อแล้วก็พี่น้องอยู่ประเทศเกาหลีพี่น้องเกาหลีใต้เกาหลีเหนือนะครับพี่น้องต่างประเทศทุกคนครับพี่น้องสุโขทัยพร้อมครับ รักนะอาอายนะอยุธยาวสันลูก แฟนคลับขึ้นทั่วประเทศเลยเดี๋ยวนี้รักทั้งใจเลยค่ะน้องอาอายครับแชร์ให้แล้วนะครับใครรักพ่อจ๋าลูกจ๋าฝากแชร์ให้หน่อยนะครับ <coughs> พี่นุ้ย
ค่ะ
คือจังมาลันนะออยเนี่ยคือกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วมื้อนี้ก็กินข้าวปุ้นเศร้ามาแตะบานแล้วดิครับมานี่ก็มากินอีก
อ๋อ แม่ แม่นอยู่เห็นลงเห็น
แมนครับ
โพสต์ลงว่ากินมาแล้ว
แล้วมานี่คุณนุ้ยบ่ต้องเป็นห่วงครับกลับไปผมมากินอีกคือเอาเพราะผมมีตัวช่วย
บ่อ๋อ
นี่
อ๋อตัวซอย
แมนครับ
ค่ะนะ
ดีคุณชาไทย ดีคุณ
ชาไทย
ดีคุณ
ชาไทย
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 ชา
เอาเถอะพ่อ
เอาซ่ากะซ่าพี่คุณชาไทยครับพี่น้องครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผม บอกเบิร์นคือกันนะครับบอกเบิร์นนะครับพี่น้องครับกินไปแล้วพี่น้องผู้ใดระบบขับถ่ายบดีระบบขับผลาญบ่ดีนะครับมันจะเป็นตัวซอยที่ดีได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มีปัญหานะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกเลยว่า ชาไทยตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ซอยให้พี่น้อง นะครับลดน้ำตาลในเลือดได้พร้อม นะครับลดน้ำตาลในเลือดได้พร้อมนะครับช่วยปรับความสมดุลของลำไส้นะครับผมและที่สำคัญครับผิวพรรณพี่น้องสิผุดพองเป็นยองใยนะครับ
คือจังพระเอกนกพงศกรนี่เนาะค่ะ
คือจังสาวนุ่ยคือจังน้องอาอายหน้ากะทิขาวใสดังไข่ปอก
โอ้ยค่ะ ค่ะอืม
ครับ แม่นครับพี่น้องครับห่อหนึ่งมี20ซองครับคุณหนุ่ยยิ้มให้ผมเนี่ย มันไม่ได้หน่อยๆดิพี่น้อง ห่อหนึ่งมี20ซองนะพี่น้องเด้อพี่ นี่มี20ซองครับห่อหนึ่ง บางพี่น้องบอกว่าโอ้บอสโนครับซองหนึ่งมันเท่าใดเป็นพันบ่ ปกติแล้วนี่ ห่อหนึ่งนี่นะครับผมห่อใหญ่ๆนี่593 บาทนะครับพี่น้อง593 บาทนะครับแต่ว่ามือนี้นะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นของเพิ่นเลยช่วงโปรโมชั่นเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ290 บาท วู้
โอ้ย
290 บาทผมก็ยังเงินอยู่เพิ่นขายได้จังไหน <laughs> จนผมพอขายได้มันถือปวด
ได้หลายกระดอกกระเดีย
ได้หลายกระดอกกระเดีย
แม่นค่ะ
จะได้ยังขายได้ 290
สอบบักใหญ่เลยค่ะสอบบักใหญ่เลยค่ะ
ใครสนใจนะครับพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลย กดลิงก์ได้เลยหรือว่าแคปหน้าจอเข้าไปในเพจดีคุณ นะครับผมพี่น้องครับมีแอดมินคนสวยแอดมินคนรอล่อต่อพี่น้องอยู่นะครับ290 บาทเท่านั้นนะครับ โต๊ะข้อได้จากบาทคุณหนุ่ย โต๊ะข้อละ10 กว่าบาท
เน็ต
ค่ะ
มันกระตุก
14 บาทบ่คือ
เนี่ย
ห่อหนึ่ง
อ๋อ
โต๊ะ14 บาท
ค่ะ
อันนี้เพื่อนใช้เน็ตเครื่อง 5G
ที่โทษนะครับผม
ดีคุณชาไทยเป็น
แมนครับ
แล้วคนเยอะไป
เคล็ดลับของพระเอกนกพงศกรที่เพิ่นผู้จบผู้งามผู้หล่อผ่องใสผิวพรรณเพิ่นเปล่งปลั่ง
แมน ครับผม
กินจังใดกะบ่ อืดสืดเนาะ
จะเป็นกับเน็ตเราด้วยเหรอ แต่เน็ตคนดูช้ามัน
<laughs> กินจังใดเจ้ากะบ่อืดสืด
เดี๋ยว
ไม่ชัด
เนาะ
น้องไอายพ่อถามเนี่ยว่าได้ความจะโดนอีหล่าอืดเสือดไปว่าอย่างลูก
สืดแปลว่าอะไร
อืด
ไม่รู้ค่ะ
เสือดไปว่าอย่าง
ไม่ชัดค่ะมันกระตุก
ไม่รู้ค่ะเออ
มันติดมันเป็นความเนาะก็ได้เกียร์
ผมลองอยู่เน็ตคนดูมันดีเพราะว่าในห้องนี้ครับ
เป็นอืดเสือดนี่หมายถึงว่า
เพื่อนแรงอยู่
บวมอืดสืด
เป็นเน็ตบัตร
โอ
แบบว่าอ้วน
้ ครับ
มากก็อ้วนอีกเนาะแบบอย่างนั้น
แมนครับ อีหล่าเก่งคักเด้อ
คือว่าถ่ายตอนเราชุ่มหอ
ฉลาดน่ารัก กล้องบ่ชัดจ้าว่าซั่นภาพสะดุดเอา
อืม
เป็นที่เน็ตค่ะ
เน็ตเน็ต
แม่นบ่
เน็ตใช่ค่ะเน็ตกระตุก
อืม เน็ตโอ้
โอ้ยเนาะวาสนาเนาะ
ว่า
ปรารถนาคนสิได้เป็นเอสไอดอลเอสดาวรุ่งน้ำเขาก็เลยสิบ่ได้เปลี่ยนดอกมื้อนี้ มันสิได้เป็นดาวรุ่งหุ่งซูเมนซื่อๆตัวนี้ ผู้ใดล่ะอัน Wi-Fi แห้งอ่ะมาแซ่ได้เป็นหยัง ฮะ
อ๋อ
พี่เจน
แม่งคือเป็นจั่งซั้นเป็นภาพ
หา ต้องหาเจ้าของร้านพี่อ๋อยไปไหน
อ๋อร้านน้าอ๋อยมี Wi-Fi เหรอครับ
มีค่ะ
ถามเมื่อนึงกันนะครับผู้อยู่ข้างนอก
บ่หนุ่ยถามแล้ว
ว่ามีป่ะครับ
พี่อ๋อยมี Wi-Fi
มีบ่มี
ใครเน็ตแรงปล่อยเน็ต
ไม่ปล่อยเน็ตก็ได้ครับเป็นนกเชื่อมฮอตสปอร์ตให้นะครับผม พี่น้อง 2,200 คนผู้ใดแชร์นะครับขอให้
เน็ตแค่
หน้าขาวหน้าใสนะครับผมแต่ว่าผู้ใดอยากใสไปก็นั่นก็คือบานนั่นแหละครับ
ของ ผมเลย ของ
กดลิงก์ได้เลยนะครับ
เอาของผมก็ได้มี
ครับ
อะไรบอก
เปิดแล้วไปครับพี่
แชร์ให้แล้ว
ภาพ
เบื่อเขามีแต่การเพิ่ม
เบลอว่าซั่นมีแต่ว่าจั่งซั้น
แมนครับ
ค่ะ
พี่นกหรอเว้ยรอย้อนมาผ่าเบื่อสิดอกมูเจ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
เปิดแล้ว
ไปเชื่อมให้
ตัวจริงเนาะแฮงรอค่ะพี่น้องค่ะ
ผมเชื่อมให้แป๊บนึงครับ
รอแป๊บหนึ่ง
ไม่ละ
อ๋อ
ไม่แต่เราดูในโทรศัพท์มันไม่เหมือนกันกับดูในนี้
แม่นค่ะ
เออเชื่อมมันไม่ได้เชื่อมเครื่องหนูหรอกมันเชื่อมเครื่องใคร
ห่วยของแพนน้ำบานี่
ของคุณนายว่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวขออีกรอบนะฮะ
ครับ
มันกินข้าว
มันชัดเหมือนเดิมไหม โอเคครับ
แต่ว่า
กระตุกอยู่เลยนะ
เออชัดเมื่อกี้
โอเคมาแล้วค่ะ
โอเค
โอเค
อีหลาเตือนอย่างลูกดิ อีหลาเตือนกล้องมันบ่ชัดครับพี่น้องครับเมื่อกี้ เน็ตพอจ้ากากครับ อุตส่าห์โฆษณากับเพื่อนว่าอู้เน็ตบักเร็วเนาะ 5G
ชัดหรือยังคะ ถ้าชัดแล้วกดคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ชัดแล้วค่ะ
พี่นุ้ยอยากมาอีก
ค่ะ
พ่อแม่ไหมคะ
นะ
พ่อแม่ไหมคะ
อยากได้อยู่นะ แต่ตะลูกให้เอาก็สิได้เอา
ไม่
เอามือเหนียวมาสามคนติพี่นุ้ย
เอา บ่แม่นเด้
ฮะ
บ่แม่นเด้
แม่นบ่ครับ
บ่แม่นค่ะ
มือเหนียวมา มีอีกผู้หนึ่งได้หละมาน้ำกันแต่งหน้าน้ำกันอยู่ไปใส่แล้ว
ผู้งามๆเหมือนแม่นบ่
แม่นผู้งาม ไปใส่ล่ะ
นี่ผมนั่งกันให้ลงบอก
เซิร์นเพิ่นเข้ามาเลยเนาะค่ะ
เชิญเลยครับ มา
ขออนุญาตนะคะ
ยังไงพี่คนสวยของเราครับ
ภาพสะดุดค่ะ
ภาพสะดุดค่ะ อ้าวสะดุด ได้ยังได้แล้วนะ
สะดุดอีกแล้วติ
ก็ดูอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ได้ยังเอ่ยคะ ไม่ได้ยินเสียงเลยจ้าเสียงเบามากๆได้ยินหรือยังคะ <laughs> ได้ยินยังคะ ถ้าภาพชัดแล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าภาพชัดเสียงชัด
ภาพไม่ชัดนะครับ
ภาพไม่ชัดภาพไม่ชัด <laughs> มันเกี่ยวกับสัญญาณหรือเปล่าวันนี้อุดรฝนตก
อันนี้เชื่อมแม็กซิแม็กแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ไหม เปลี่ยนแล้ว
เอ๊ะ
ด้วย
ผมเริ่มสงสัยแล้วเด้อบัด
<laughs> ภาพสะดุด
ใช่อันนี้เชื่อมหมดแล้ว
สักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เลยสดไปไหนมีแต่คนบอกว่าใส่ฟิลเตอร์เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวต้องให้
เราปิดเสียงมันกันนะ
เข้ามาด้วยนี่พี่นกใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวใช่ไม่ หลุดละไม่ได้ค่ะ
มา เอาละอายขยับมาอีกจ้ะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ใช่
เสียงเบาค่ะเขาบอกเสียงเบา
เสียงเบาเหรอครับ
คนหนึ่งก็ว่าชัดคนหนึ่งว่าบ่
เบียดเบียดกันเนาะเบียดเบียดกันหน่อยนะคะวัน
โอเคค่ะ
เอาไมค์ตัวนี้แตะแตะพี่อาร์ตก็ได้ครับ
นี้อบอุ่นอบอุ่น
โลโลชัดปะครับ
ชัดยังคะ
ภาพไม่ชัด
สวัสดี
ชัดแล้วกดหนึ่งหน่อยค่ะ
ชัดแล้วกดหนึ่งหน่อยนะคะชัดแล้วกดหนึ่งเลยนะคะ
ภาพไม่ชัดครับ ภาพนี้ไม่ชัดเลยครับ
หรือกดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ
ภาพไม่ชัดเลย
ภาพเบลอ
ที่ต่างประเทศไม่ชัดเลยค่ะภาพมัวมัวไอเกี่ยวกับที่ตรงกล้องมันจอแตกด้วยไหมคะ
หรอ
ใช่
ไม่เกี่ยวค่ะไม่
เกี่ยวไหม
ผมว่ามันอาจจะเกี่ยวเพราะว่าตอนเท่าไหร่ไม่มันชัดอยู่
ก็เปลี่ยนมาปกติ
ไม่เกี่ยว
ครับน่าจะเกี่ยวที่สัญญาณแหละครับ
ชัดแล้วจ้าชัดแล้ว
ก็เชื่อมเครื่องนี้เชื่อมเครื่องนี้
เปลี่ยนแล้วเชื่อม
จ้า
เพราะว่า
<laughs> แยกกันแล้ว
สัญญาณจริงๆของนกมันก็ยัง 2 ขีดอยู่
คุณทักเช็คได้ไหมคะว่าเชื่อมไหม
ชัดค่ะชัดค่ะมาสั่นมาแล้ว
ค่ะ
เอาคน
อ่ะกด
ชัดแล้ว
นึงแล้วคนนึงแล้ว
หนึ่งเริ่มชัดแล้วเริ่มชัดแล้ว
เริ่มชัดแล้ว อืม
โอ้มันก็ติดตามอารมณ์มันแหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับตามบรรยากาศนะครับผม
มีกดเลย
ไม่ชัดค่ะ
อืม
ไม่ชัดเสียงเบา
อ๋อ
ได้ยินหรือยังคะ
ฮาละคนกับว่าเพิ่มเสียงดิ
กดเพิ่มเสียงดูจ้า
อีหลี
ลองเพิ่มเสียงดูนะคะ
อย่าลืมเพิ่มเสียงเครื่องเจ้าของผมเด้อ
<laughs>
แต่ว่ากับ ห้องเมืองสนาจอใหญ่มันเลยเป็นเบอร์เนาะ
อืมใช่แต่อันนั้นดูในจอชัดอยู่
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าชัดแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะคะดันหนึ่งให้หน่อยนะคะ
ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาครับผม
สวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ รายงานตัวอีกทีนึงนะครับอันนี้คือ
น้องนุ้ย
สาวนุ้ยนะครับพี่นุ้ยคนสวยนะครับส่วนอันนี้นะครับ
อาร์ตค่ะ
พี่อาร์ตนะครับผมสาวกลุ่มเพราะว่า
ใช่ค่ะ
สาวบ้านเกิ้งป่ะครับ
จ้ะ
นี่คือ
อยู่ใกล้ๆกันกับนกพงศกรนี่ได้พี่น้องนะครับบ้านเพิ่นก็ได้ส่วนนี้กับสาวน้อยจาก
ค่ะ
จากไหนคะ
เมืองโกสุมนะครับผมมหาสารคามครับน้องอาอายสกุณาพรครับผม เอาหน้าผมขึ้นเป็นเลยๆก็มู
มื่อนี้มีแต่สาวอีสานทั้งนั้นเลย
ครับ ทักทายพี่น้องทั้ง1,900คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับผม
ภาพเบลอเสียงชัดค่ะ
ภาพเบอร์เสียงชัด
เปิดเสียงชัดอ่ะทีนี้
ภาพชัดเสียงเบลอร์เอ้าเดี๋ยวนะ สวัสดีสาวน้อยพี่น้องกับอดสาเบิ้งครับ
โคราชชัดเจนค่ะ
โอซา
โคราชชัดเจนไหมครับ
เสียงชัดค่ะภาพมัวมัว
อ่า
ภาพเบลอเสียงชัดค่ะ
ขอนแก่นไม่ชัดค่ะ
อืม
อืมถ้าใครชัดไม่ชัดยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ครับพี่น้อง
แต่ส่วนมากไปในทางมัวมัว
นะครับ แสดงว่ามื้อนี้นะครับ
หรือว่าขลังโพดบ่ให้เราใส่ชุดอันนี้
ชุด
ผมว่าปัญหาซีแมนละเพราะว่าปกติเรามาปกติมาหนองหานนี่ ขึ้นมาประมาณ4ขีดมันขึ้นอีหลีผมน่ะ2ขีดหนึ่ง
เออ
อื
อ๋อค่ะ
เนี่ยครับ
ม
ฝนจะตก
พายุด้วยมั้งคะว่าด้วยวันนี้อุดรฝนตกด้วย
อ๋อ
เอาเราเป็นยังคือบ่ส่งข้าวส่งข้าวกันเลย
ใช่
เพราะปกติแล้วนี่ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าวนะครับอันนี้ฟ้านี่ มันก็มืดอยู่นี่บ่ะ
ชัดหรือยังคะโอ้ไม่ชัดเต็มเลย
ภาพเบลอเยอะมาก
ใช่ เรา
กรุงเทพชัด
กรุงเทพชัดไม่เป็นไรครับพี่น้องพี่น้องยังอยู่น้ำกันอยู่ชัดว่าชัดกับอดสาเบิ้งเอาได้พี่น้องเด้อนะครับเบิ้งไปน้ำเดือดจังหน่อยมันก็สิชัดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
รังสิต
ราชบุรี
สัญญาณมันสิดี
ไม่ชัด
ชัดนะ
ขึ้นเรื่อยๆดอกนะครับ
สุราษฎร์ธานีไม่ชัดเสียงเบา
ส่วนมากภาคกลางจะชัดภาคอีสานไม่ชัดพายุเข้าหรือเปล่า
<laughs> หรือว่าพายุเข้า
ครับ
อ๋อ
สวัสดี 2,000 ท่านนะครับ
พังงาชัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สระบุรีชัดค่ะ
อดสากินบักนาวสีหวานเวอร์พี่น้องต้นตั้งต้นไม่ได้สมตั้งกันซะแล้ว
สวัสดี2,000 ท่านตอนนี้นะคะ
เติ้งชัดเจน
นั่นเห็นบ่ อดสากินคาตั้งคิงอดสากินลิงต่างกระต่ายพี่น้องครับ อดสาฟังไรสดภาพเบอร์ เห็นหน้าคนผู้ให้สร้างปอบผู้เป็นผู้ดีซะแล้ว พี่น้องจะเสียกล้องนะครับเพราะว่าจากตัวจริงที่ผมนั่งเบื้องทั้งสามทั้งสี่คนมีตั้งแต่ผู้สวยๆหน้าใสๆออกกล้องมามือนี้นะครับ เมืองหนอง